สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปั๊มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook นะฮะก็ขั้นตอนแรกนะผมให้เราทำการโพสต์ Facebook เอ้ยโพสต์ไลฟ์สดที่เราจะใช้ปั๊มของ Facebook เรานะครับผมก็ให้เรามาที่ Facebook ของเราให้เรียบร้อยนะผมจะหาเป็นตัวไลฟ์สด ของใครสักคนหนึ่งละกันนะผมเพื่อแทนเป็นไลฟ์สดของเรานะฮะ เนี่ยผมสมมติว่าเป็น คนดูน้อยๆแล้วกันนะครับผม ลองดูนะครับผมของคนนี้นะฮะคนดูเก้าคนนะผมเดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวไลฟ์สดอันนี้ละกันนะผม เราก็ต้องตรวจเช็คไลฟ์สดของเราให้เรียบร้อยด้วยนะผมว่าเป็นสาธารณะแล้วหรือยังนะผมวิธีสังเกตง่ายๆนะผมถ้าเกิดมันขึ้นเป็นรูปโลกแบบนี้นะผมก็แสดงว่าไลฟ์สดตัวนั้นเป็นสาธารณะแล้วนะผมเราจะสามารถปั๊มได้นะฮะถ้าไลฟ์สดไม่เป็นสาธารณะจะไม่สามารถปั๊มได้นะผม ตอนนี้เขามีอยู่สิบคนดูนะครับผม พอเราได้ไลฟ์สดที่เราจะใช้ปั๊มแล้วนะผมก็ให้เราไปที่ Google นะผมพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะฮะแล้วเราก็เข้าเว็บไซต์ตัวแรกตรงนี้เลยนะครับผม นี่จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม นะผมเป็นเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านมุมขวามือล่างได้เลยนะผมกรอกข้อมูลตามที่ตัวเว็บแจ้งนะฮะสมัครสมาชิกฟรีนะผม ผมจะลงชื่อเข้าใช้งานรหัสของผมเลยนะฮะ พอเราลงชื่อเข้าใช้งานมาแล้วผมนี่หน้าตาของเว็บไซต์หลักของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะผมจะเป็นแบบนี้นะฮะจะมีข้อมูลของเราอยู่ด้านบนนะผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะเพื่อมาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราจะใช้งานนะผม ในตรงส่วนของหมวดหมู่ตรงนี้นะผมจะเป็นแหล่งรวมโปรแกรมต่างๆนะผมมีครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะผม YouTube TikTok ไอ จี Twitter Telegram อะไรพวกนี้คือมีครบหมดเลยนะฮะเราก็มาเลือกใช้กันได้ตามความต้องการของเราเลยนะผมวันนี้ผมจะเลือกเป็นหมวดหมู่ของ Facebook นะฮะผมจะมาเลือกเป็นตัวนี่ครับผมเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะฮะ หลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่ได้แล้วนะผมขั้นตอนต่อไปเราก็มาเลือกบริการกันต่อนะผมในตรงส่วนของบริการนะผมมันก็จะเป็นเวลานะผมที่คนดูจะอยู่กับเรานะผมต่ำสุดอยู่ที่สิบห้านาทีนะผมสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะผม ผมก็จะเลือกสักสิบห้านาทีก่อนละกันนะผม หลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการได้แล้วนะผมขั้นตอนต่อไปนะผมเขาจะให้เราไปคัดลอกลิงก์ของตัวไลฟ์สดที่เราจะใช้ปั๊มนะฮะให้เรากลับมาที่ Facebook ของเรานะผมกดคัดลอกลิงก์มาเลยนะผมเช็คลิงก์ด้วยนะผมว่าลิงก์ของเราถูกต้องหรือเปล่านะฮะ นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์อย่างนี้นะผมแล้วก็เราก็มาเลือกปริมาณคนดูได้เลยนะผม พอผมจะเลือกสักประมาณห้าสิบคนละกันนะฮะ ค่าบริการแค่เพียงสามบาทเท่านั้นเองนะผมค่าบริการถูกมากๆเลยนะฮะสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะผมแล้วกดสั่งซื้อได้เลยฮะ พอเรากดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมให้เรามาหาใบเสร็จสีเขียวตัวนี้นะผมถ้ามันขึ้นใบเสร็จสีเขียวแบบนี้นะผมแสดงว่าการสั่งซื้อของเราไม่มีปัญหานะผมที่เหลือเราก็แค่รอยอดคนดูเด้งขึ้นมานะผม ในตัวใบเสร็จตรงนี้นะผมมันจะแจ้งข้อมูลต่างๆของตัวโปรแกรมของเรานะผมที่ด้านล่างตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีเลขรหัสตัวนี้นะผมอันนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเราในกรณีที่เกิดปัญหาตัวโปรแกรมนะผมไม่ว่าจะเป็นยอดไม่ขึ้นนะผมยอดขึ้นช้านะฮะเราสามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้ไปติดต่อกับแอดมินของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ได้นะฮะก็จะมีสองช่องทางการติดต่อนะผมช่องทางแรกคือติดต่อผ่านทาง ไลน์นะผมที่ด้านมุมขวามือตรงนี้นะผมส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะฮะก็คือติดต่อฝ่ายสนับสนุนที่หน้าเว็บไซต์โดยตรงได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูที่ตัวไลฟ์สดที่เราใช้ปั๊มไปเมื่อกี้นะครับผมนี่นะฮะก็มันก็ขึ้นมาแบบนี้เลยนะผมลองรีดูได้นะผมยอดคนดูไม่หายนะฮะอันนี้ เป็นยอดคนดูที่ขึ้นมาจริงๆเลยนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ทำการพวก live stream เกมแบบนี้แล้วผมอยากจะเพิ่มคนดูนะฮะเพื่อให้ตัวไลฟ์สดของเรานะผมติด feed ง่ายๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นไลฟ์สดขายของก็เหมือนกันนะผมก็สามารถใช้งานตัวโปรแกรมนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับผมผ่านเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับผม แล้วก็สำหรับเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะผมช่องทางการเติมเงินเข้ามาใช้งานนะครับผมตัวโปรแกรมนะฮะก็จะมีครบทุกช่องทางเลยนะฮะสะดวกสบายมากๆเลยแล้วผมมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะผม TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet บัตรเดบิตบัตรเครดิตนะผมแล้วก็ตัวบริการใหม่อันนี้นะ แต่กับเพื่อนๆคนไหนนะผมสะดวกที่จะใช้ตัวบริการเติมเงินตัวไหนก็เลือกใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็เว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะผมสุดพิเศษนะฮะมีแนะนำเพื่อนด้วยนะผมเราสามารถคัดลอกลิงก์ของเรานะผมส่งให้เพื่อนเราใช้งานเพื่อรับอัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะครับผม ก็ในตัวส่วนของค่าอัตราค่าแนะนำตรงนี้เราก็สามารถเอามาใช้งานกับตัวโปรแกรมของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ได้ต่ออีกนะครับผม ลดต้นทุนเราไปอีกนะฮะ ก็ตัวโปรแกรมดีๆแบบนี้ครับผมก็แนะนำเลยนะผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ